วันที่สิบแปดครับผมสิงหาคมสองห้าหกห้าครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมจะมาตามเลขคู่บาให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ เลขคู่บาครับผม เลขติดเดินดีมากครับผมเนาะหนึ่งสองสามครับผมเด่นสองออกสี่สองครับผมเลขติดนี่ประมาณ โอ้ ต้นแล้วครับผมยังไม่พลาดเลยครับผมเนาะ นี่ครับคู่บาจับคู่ให้ครับผมสามแปดเลขออกแปดสามกับพึ่งครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ จับคู่ให้สามแปดเลขออกแปดสามครับผมนี่ครับ ก็ถือว่าเลขติดเลขวิ่งครับผมเนาะเดินดีมากครับผมนี่ครับเด่นสองออกสี่สองล่างครับผม นี่ครับ ก็นี่ครับผมเนาะ ผมก็ได้ทำบุญกับคู่บาครับผมสามร้อยบาทครับผมเด้อเพราะว่าเลขบัญชีครับผมเนาะ <laughs> ครับคู่บาครับผม
สาธุสาธุ
ครับผม ผมได้แค่เลขวิ่งครับผมเนาะวิ่งแปดครับผม จับคู่ให้แปดห้าแปดหกแปดศูนย์ครับผมเนาะเด่นแปดศูนย์ครับผมเออเด่นแปดห้าเออเด่นแปดหกครับผม ผมซื้อสามตัวคู่บาห้าแปดหกครับผม
อืม
โอ้เสียดายครับผมเนาะ คันออกห้าแปดหกเนี่ยโอ้แหะลาดครับผมเนาะ เสียดายมาก
เนี่ยครูบาบอกอยู่คันเลขบ่ติดในนี่นะบ่บ่ต้องอันนั้นว่าเลขเลขติดนี่
ครับผมแมนครับผมหนึ่งสองสามครับผมงวดที่แล้วนี่
เพราะมันบ่บ่พลาดจากเทื่อนะ
ครับ อืม
เพราะเลขติดนี่ เพราะมันสิมีเปอร์เซ็นต์กว่า
สี่สองเนาะ คู่บ่าเรียกออกล่างสี่สองเนาะ
แม่น
สี่เดินดีมากครับผมเนาะช่วงหลังมานี่ สี่มาแรงช่วงหลังมานี้ครับผมนี่ครับ มาตามเลขคู่บ่าให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมบวลายครับผมเนาะให้คู่บ่าครับผมเขียนให้เลยครับผม
ปากกามาโลด
ก็ถือว่าเลขติดเลขวิ่งเดินดีมากครับผมเนาะ ของคู่บ่าบ้านโน่นครับผมนี่ครับ เสียดายมากครับผมเนาะงวดที่แล้วเนี่ย ผมซื้อห้าแปดหกครับผม ซื้อแปดหกตั้งหลายครับผมออกแปดสามงวดนี้สู่ต่อครับผม
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่งคู่บ่าว่าครับผมเลขติด
เลขติดเลขหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง มานี่สองตัวมาหนึ่งตัว
ครับผมคู่บ่า สองตัวมาหนึ่งตัว อืม
สองตัวมาหนึ่งตัว วิ่ง วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด แม่นแหละคู่บางวันนี้ เจ็ดมาแห้งครับผม วิ่งเจ็ดครับครับเนาะคู่บ่าให้งวดนี้
เจ็ด ศูนย์
อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม
เจ็ดหนึ่ง เจ็ด เก้า
อืม
หกศูนย์ หกเก้า
คลิปนี้ครับผมเนาะฝากถึงครับผมเจ้ามือครับผมเนาะอย่าอันหลายครับผม อันอันเอาอันเอาครับผมเนาะเอกอัน หลายมากครับผมเนาะ จะให้คนซื้อซื้อตัวใดครับผมเนาะเลขอัน ถือครับผมเนาะก็ได้เครื่องเดียวครับผม ฝากถึงเจ้ามือด้วยอย่าอันเลขเยอะ <laughs> ไอ้คู่บา
แค่นี้
แค่นี้สิครับ
อ่า
อืม
แต่ว่าสามกับสี่มันจักสีใส่ตัวใดนี่
ครับ มี หกคู่ที่คู่บา
แม่น
คู่บาเอานี่เตี้ยมาใส่นี่
แม่น
อ๋อ เอาเจ็ดกับหกมาใส่เก้าศูนย์หนึ่งครับผมเนาะ
แต่ว่าสี่กับสามนี่ก็สิมาคิดว่าน่าสิมาตัวนึงนี่
แม่นบอกคู่บาสี่กับสามเตี้ย
แม่นแต่ว่ามันสิไปซักจับใส่อัน ตัวนี้บ่
ครับ
เพราะว่าจับใส่บ่ได้เพราะหนึ่ง อันตัวหกกับเจ็ดนี่มันเป็นหลักสิบของครูบาเลยได้
ครับผมคู่บา คู่บาครับผมงวดนี้เริ่มดังนี่คู่บาเจ็ดสองครับคือบ่ครับผมเจ็ดสอง
มันของครูครูบาบ่มีในในสูตรนี้ครูบาสิบ่เอาเลย
อ๋อบ่มีบ่มีสองเนาะมีเก้าศูนย์หนึ่งครับผม
<coughs> บ่มีสอง อืม
เจ็ดสองเริ่มดังแล้ว
แต่แต่ว่ามันอาจสิมาได้แต่ว่าตามสูตรของครูบานี่ตัวนี้มันบ่เคยพลาดนี่
ครับผม
เออ
อืมเก้าศูนย์หนึ่งครับผมเนาะยังไม่เคยพลาดครับผมเลขติดครับผม
เลขติดนี่เพราะว่าคันเฮาสิไปใส่ตัวอื่นมันก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันมีน้อย
แม่นครับครูบา
แม่นเฮาต้องมาจับใส่สามตัวนี่
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
ถ้าสองมาก็คือสิมีตัวนี้นี่สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง อืมครับ
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นี่มันสิบ่มาเดี๋ยว
แม่นบ่ครูบา
คันมาก็สิเป็นสองเก้าเลย คิดว่านะ
สองเก้าดิ
อืม
ถ้าถ้าเขาเจ้าให้เรื่องเดี๋ยวนี้เจ็ดสองเริ่ม
ถ้าเขาว่ามีสอง
หายากแล้วครับผมเนาะเพราะว่าเจ็ดสองตั้งแต่เปิด คลิปมามือแรกครับผมหมู่บ้านนี่ครับผมเรียกลังเลขออก ตรงกันหลายเจ้าแล้วครับผมเจ็ดสอง คู่บาให้เลขติดเก้าศูนย์หนึ่งวิ่งเจ็ดคู่บาเดือนเจ็ดเด้
เด่นเด่นเจ็ด
เดือนเจ็ดครับผมเนาะ
<coughs> วิ่งเลยเจ็ด
วิ่งเจ็ดครับผมเนาะ นี่ครับผม เจ็ดเม็ดเดียว วันที่หนึ่งทับเก้าทับหก ห้าครับผม
เพราะมันผู้ใดมักตัวใดก็ไปจับใส่เอาหน้า
ครับผม
แต่สำหรับครูบานี่สิบ่ให้หนีตัว <coughs> สามตัวนี้
เก้าศูนย์หนึ่งคู่บะ
แม่นเก้าศูนย์หนึ่ง
อ๋อบอนี้เก้าศูนย์หนึ่งครับผมเนาะ
เออเพราะเหตุใดมันก็มาอยู่แล้วตัวใดตัวหนึ่งดีบ่ดีสิมาคือกันคือคือกับสูตรนี้นี่
งั้นบอกคู่บะ
เออ
สูตรนี้หนึ่งสองสามเนาะ
หนึ่งสองสาม
มาใส่เจ็ดกับแปดคู่บะเนาะ
แม่น
อืมหนึ่งสองสามมาใส่เจ็ดกับแปดครับผมเข่าแปดสามครับผมเด้อ กดนี้เจ็ดกับหกครับผมเนาะมาใส่เก้าศูนย์หนึ่งครับผม
มันปกติมันก็เป็นหลักสิบอยู่แล้วเจ็ดกับแปดของครูบางวดก่อน
ครับผม
แต่ครูบากลับเบิด
อืม
กลับมันมันหลด
นี่เรียกคู่บาบอกกลับจังบดแปดสามสามแปด
เออ เพราะว่า
อันอันคู่บาอยู่บ้านคู่บาครับอันบ่แปดสามสามแปด
ว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยขีดลายนั่นจะมือนะครับผมเนาะ
นะ
จะมืออันลายผดครับผมฝากบอกเจ้ามือเนี่ยห้ามอันลายเนี่ยครับผมเนาะ ห้ามอันเยอะ เพราะว่าลูกค้าจะแทงไหนไม่รู้ครับผมนี่ อันเป็นสี่สิบห้าสิบตัวครับผมเนาะ
แต่เลขติดนี่ครูบามักอยู่มีมีมีหนึ่ง มีหนึ่งนี่แหละหนึ่งกับเก้าเลยนี่
หนึ่งกับเก่าดีกว่า
แม่น
เดี๋ยวคู่บาเด่นคู่เดียวครับผมหกคู่นี่ขันมักแห้งๆครับผม
ครูบาถ้าแม่นเล่นครูบาก็สิเล่นสมมติว่าเล่นนักก็สิมีอันเจ็ดเก้ากับเจ็ดหนึ่ง
อ๋อ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งครับผมเนาะ
เนี่ยแต่ว่า สามตัวแทบทิมบ่ได้เลยได้นี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านี่
อืมครับผม เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าครับผมเนาะเพราะว่าวิ่งเจ็ดครับผม เรียนเจ็ด
คันคันเจ็ดบ่มาในอันคันมันบ่มาคู่กันนี่คือ สิเป็นเจ็ดสามเจ็ดสี่ทันที
อ๋อ เจ็ดสามเจ็ดสี่
นะ
ไอ้ที่คู่บ่าใช่นี่เตี้ย
แม่น
อืม
แต่ว่าสี่มันปัดมาสองเทื่อแล้วก็มันนี่
สามกับสี่ สองสามเทือเลยคู่บ่า
เนี่ย
หนึ่งสี่สี่สอง สี่ศูนย์หาเนี่ยมันหลักลอยเทนหนึ่งครับผม เริ่มมาแล้วครับผมสี่นะครับเนาะ หลังจากประมาณโดดครับผมมาติดต่อกันเลยครับผมเนาะสี่ครับผม
เนี่ย สี่เริ่มสิมาได้งวดงวดนี้ก็ยังเด่นอยู่เด้อสี่ครับ
เริ่มจะมาแล้วคู่บ่า เห็นว่าคู่บ่า
แม่น
สี่ขึ้นมาดูแท้ช่วงนี้ครับผมเนาะ
เออ สี่ก็ยังว่าเด่นอยู่มันหักสิไปใส่ตัวใดยังวะ
อืม
จะสิมาเก้าสี่มันก็สิพิลึกโพดหน้า
ครับ เป็นแล้วคู่บ่าคันซี่แม่กันนี่แล้วใช่นี่แล้ว นี่ครับเจ็ดกับหกนี่แหละ
อืม
ครับผม เจ็ดกับหกนี่คันซี่มา ก็ถือว่านะครับเนาะ เลขเจ็ดกับหกนี่ครับผม ตรงกันหลายหม่องเนี่ยผมเนาะ
เนี่ย
ครับผม
พอมันสิสูตรสูตรมันนั่นซ้นกัน
ครับผมแมนคู่บ่าครับผม สูตรจะตรงกันครับผมเนาะคือกันครับผมเนาะนี่ครับ สูตรนี่ครับผมเจ็ดกับหกนี่ตรงกันหลายหม่องมากครับผม
แต่ว่าของผู้ใดว่าบ่มีตัวจับก็คันมันนั่นก็คือมาจับใส่ซุมิโรดนี่
งั้นมาคู่บ่า
แม่น
จับใส่เก้าศูนย์หนึ่งเด้
เก้าศูนย์หนึ่งนี่
เก้าศูนย์หนึ่ง
เปอร์เซ็นต์สูงที่สิถือ
อืมครับผม นี่ครับผมเนาะ
แต่ครูบานี่ จะได้แค่นำตูสองตูนี่นะบ่อยากได้หลาย
<laughs> ซื้อหน่อยโตโอกาสถึงหน่อยคู่บ่า
แม่นมันก็โอกาสน้อย
ครับผม โอกาสถึงหน่อยแต่ว่าถึงไม่ได้หลายครับผมเนาะ
แม่น
ซื้อหลายตัวเนี่ยก็โอกาสถึงหลายแต่ว่าได้น้อยครับผม ครับ
ก็สิซื้อหลายตัวมันผัด
<laughs> เบื่อเงินที่คู่บ่า
ได้ได้น้อยบาทนี่เปลืองเงิน
ได้น้อยบัดนี้ครับผมลงทุนหลายได้น้อยครับผมบัดนี้มันซื้อน้อยโต
แม่น ดีบุดีไปทึก
ได้หลายแต่ลงทุนหลายลงทุนน้อยบัดนี้
เออดีบุดีไปทึกเลขการบุคุ้มหัวทืนซับ
แมน บ่คุ้มครับผมครูบา
เออ
ผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม เลขวิ่งครับผมเนาะเจ็ดเม็ดเดียวครับผม เลขติดเก้าศูนย์หนึ่งครับผมเด้อครูบาจับคู่ให้ครับผมเนาะหกคู่ครับผมบนล่างครับผมเด้อ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าครับผมเนาะ เด่นก็คือหลักเจ็ดครับผมเด่นหลักเจ็ด ครับผมเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็ล่องครับผมเจ็ดศูนย์ครับผม
วิ่งเลย วิ่งเจ็ดหลักสิบไปเลย
บนมุกว่า
น่าสิเป็นบนงวดนี้
แม่นผมผมมากระบนครับผมครูบา วิ่งเจ็ดหลักสิบบนครับผมเนาะ
คิดว่าน่าจะเป็นบน อืม
นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมกับสุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้แฟนคลับทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผมเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม นี่ครับงวดนี้งวดที่แล้วครับผมเนาะนี่งวดนี้ครับผม